สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับช่วงนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆครับ มื้อนี้บ่าวเมฆกะมีเมนูมาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วครับพี่น้องครับเออบัดนี้มื้อนี้บ่าวเมฆได้ลาบหมูนะครับลาบหมู แซ่บๆเลยมื้อนี้ครับ นี่แหละครับสีสันหน้าตาลาบหมูบ่าวเมฆครับเออหัวลาบเสร็จใหม่ๆเลย มื้อนี้บ่าวเมฆก็มีส้มงัวนะครับ โอ้ ส้มงัวไหมเป็นแซ่บแท้อืม คือสิเป็นแล้วล่ะสองสามมื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะเออ นี่แหละครับสีสันหน้าตาลาบหมูบ่าวเมฆครับ เป็นจังไดเป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง โอ้ขาดกินเลยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมีลูกโดดพร้อม นี่ผักกะมาเป็นส่วนอีกคือเก่าครับพี่น้องครับ ผักกินครับอ่าลาบหมูนะครับ มื้อนี้ก็ข้าวเหนียวเป็นกล่องอีกคือเก่า โอ้เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ คักอยู่เด้ อืมน้ำลายแตก ส้มงัวเนาะเป็นตาแซ่บแท้เด้ แต่มีโหระพา มีสะระแหน่ มียอดบักเอ่อยอดผักติ้ว อืมยอดผักติ้วแล้วก็ผักชีลาว นะครับก็พอได้แก้มอยู่เด้ผักก็ได้ โอ้สีสันหน้าตาคักอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะอืมลาบหมูบ่าวเมฆ บ่ต้องห่วงนะครับความแซ่บนี่ความเผ็ดสะใจ ลาบเองกับมือนะครับพี่น้องครับ ไปบัดนี้พี่น้องครับเดี๋ยวเราไปกินกันแซ่บๆเนาะอืมมาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ่ทันได้กินข้าว บ่ทันได้กินข้าวข้าวเที่ยงอืมข้าวเที่ยงข้าวบ่าย ตอนนี้สิบ่ายสองแล้ว <coughs> เอ้ยบ่ายสองแล้วแม่ ไปบัดนี้ครับพี่น้องครับไปกินแซ่บๆนะครับเอ่อลาบหมูกับบ่าวเมฆเนาะพี่น้องเนาะ ไปบัดนี้ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับช่วงนี้พี่น้องอยู่กับบ่าวเมฆครับมื้อนี้บ่าวเมฆกะพาพี่พาน้องมากินน้ำแซ่บๆอีกคือเก่าครับมื้อนี้บ่าวเมฆได้ลาบหมูนะครับมื้อนี้บ่าวเมฆมีส้มงัวสันจ้าอืมผักกะมีเป็นสวน ที่เก่าเนาะพี่น้องครับนี่นะครับสีสันหน้าตาลาบหมูบ่าวเมฆครับลาบแล้วใหม่ๆเลยบ่าวเมฆมี ข้าวเหนียวนะครับมีข้าวเหนียวหนึ่งกล่องจุกๆเลย ว้า นี่แน่นๆมาเลยครับพี่น้องครับสำหรับพี่น้องผู้ใดบ่ทันได้กินข้าว ข้าวสวยเนาะข้าวสวยหรือ ข้าวเที่ยงนั่นแหละข้าวเที่ยงข้าวบ่ายแต่ตอนนี้ก็ บ่ายเด้บ่ายสองกว่าบ่ายสามแล้วโอ้แน่นอนดี นี่แหละครับคน สู้ชีวิตบุย ไปครับพี่น้องครับแสบๆกันเลยอืม ข้าวเหนียวสมซื่อดี ซิมลาบหมูก่อนครับ แสบๆครับนี่ซิมเลยนี่ แซ่บแซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเอง นักเลงพอมือ โอ้แซ่บดีครับพี่น้องครับ ไม่ เห็นนักอื่นก็เป็นเนี่ยมาตำเป็นอย่างเดียวเลยพี่น้อง แซ่บ เบิ่งสมสมหัว สองมือแล้ว มาเมกว่า <coughs> น่าสิสมแล้ว นี่ โอ้พอดี นี่ครับพี่น้องครับ ส้มงัวบ้าเมกเนาะ พอดีกินได้เด็ดบ้าเมกว่า อืมโอ้ย มีลูกโดดพร้อมบ้า จะแซ่บขนาดได้พี่น้อง เดี๋ยว กินใบตองก่อนอืมใบตองปลาไหลเด้ออืมบ่คือ <laughs> ยังก่อน ครับสมว่า โอ้ คักขนาดนี้ แซ่บๆครับพี่น้องครับ อืมเชื่อมง่าย อืม กำลัง กำลังเป็นอืมสม พอดีพอดีบ่สมหลายเนาะ โอ้เนื้อเด้งขนาดเลย มาเลยพี่น้องนะ อืมเมื่อไปกินข้าว มากินข้าวกับบ้าเมฆครับมากินข้าวเป็นหมู่บ้าเมฆไงน่ะกินคนเดียวเพื่อเจ้า อืมนอนพักติ้ว อืมผมแซ่บ แซ่บดีดีพี่น้องครับ สุดยอดได้สมนะ นี่ บื้อ ขอทา โอ้มื้อนี้คักอีหลีพี่น้องครับ ต้องส้มงัว เครื่องลาบหมู อลังการอีหลีบ่แม่เนี่ย แซ่บ แซ่บขนาดเลย พี่ลาบหมูพี่น้องเอ้ยจุกคักมัน เฮ็ดกินผู้เดียว กินผู้เดียวปานกินสิบคนเนาะ <coughs> เดี๋ยวลาบไม่ต้องคักต้องพี่น้องครับ แซ่บ แซ่บแห้ง นี่ ส้มหมูแซ่บๆครับพี่น้องครับ ดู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  สุดยอด โอ้เผ็ดได้บาทเออ ลาบกับเผ็ดอยู่แล้วเจอลูกโดดเข้าไปอีก เหงื่อไหลแล้วพี่น้องเผ็ดแห้ง ห่อที่สาม โอ้แซ่บส้มเนาะ ส้มงัว บ่บ่ได้มีแต่ใบตองคือโซเชียลเด้อใหญ่เติบอยู่นี่ครับ เนาะ จวด ลาบหมูก็แซ่บๆเหมือนพี่น้อง คำใหญ่ๆครับ แซ่บๆน้ำกันครับพี่น้องครับ พริกทอดกันต้องกรอบไปละอืม ทอดไปโดนเตือนแล้ว ที่ทอดไหมมันกับเมื่อเวทเตียนเนี่ย เด้งๆแซ่บๆครับ สุกว่า สุดยอดเลย พี่น้อง อยากได้ตรงงัวไปกินป่ะติดต่อบาเมกเลยนะอืม บาเมกสิห้อยกินมือ โอ้ เจอพริกทอดไปหน่วยหนึ่งเนี่ย ลมออกหูวิ่งเนี่ย สุดยอดครับ แซ่บ แซ่บหลาย โอ้เผ็ดเป็นไรกัน สุกว่า แบบพี่น้องครับเป็นตาแซ่บป่ะ แซ่บมากเลย ลาบนี่ก็แซ่บหลาย โอ้เหลือหลายอยู่เด้นี่อ่ะ ที่ได้สิกินเหลือพี่น้อง ไป คำใหญ่ๆครับมาซอยบะหมี่กินแน่ เดี๋ยวเราไปกินหลังหาดดีกว่าพี่น้องครับอืม บ่เมฆรบกวนเวลาพี่เวลาน้องมาโดนเติบแล้ว <laughs> เนาะ เดี๋ยวบะหมี่สีส่งส่งไทยคลิปนี้ไว้ครับคำนี้แหละครับลาบหมู แซ่บๆเลย คำนี้ไงปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวบะหมี่ส่งไทยครับนี่ครับจะขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะครับพี่น้องเอ่อช่อง YouTube อ่าพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ จะ ขอบคุณนั่นนะครับอืมบ่รู้ที่ว่างเนาะอืม ก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของบ่าวเมฆนี้นะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวเมฆ สินค้าเป็นท่านนี้ครับ อืม ไปแล้วครับพี่น้องครับสุดยอดแซ่บ หลังหมูแซ่บๆ